ค่ะก็สวัสดีค่ะค่ะสวัสดี FC เด้อค่ะ มื้อนี้แตงโมก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องมาหอปู่ชีปะขาวค่ะ ก็ได้ยินว่า คุณแม่บายศรีค่ะ คุณแม่บายศรีก่อนวันพระเนาะคุณแม่บายศรีก็สิมาเฮ็ดบายศรีถวายปู่เป็นประจำค่ะ ก็จั่งใดเราก็ไปติดตามรับชมรับฟัง คุณแม่บายศรีกับปู่ตา คุยกันเนาะค่ะมื้อนี้ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท้องดีแล้วก็ มีอีนางหนึ่งตกตึกสองชั้น ตกตึกสองชั้น เว้าตำนานซื่อๆเด้แต่ว่าเป็นความจริงนะ
จ้ะ จ้ะ
ไปเห็นสวรรค์นรกเรียบร้อย ดวงจิตวิญญาณเก่านะเขาดึงไป ดึงไป แต่ดวงว่าท่านถึงค่ะด้วยบารมีเคยนับถือองค์พระพุทธเจ้า เคยนับถือองค์ชีพระขาว เพิ่นก็เลยดึงกลับขึ้นมาให้มาบอก ให้คนรุ่นหลังได้ฟังแล้วลูกเด้อ สำหรับบางคนอาจจะบ่เชื่อแต่นี่คือความจริงนะ
จ้ะ
เดี๋ยวพอจะให้อีนางหลาเว้าสู่ฟังแล้วว่าเป็นจังไร
จ้ะ
เหตุการณ์จริงแต่พ่อพูดเป็นนิทาน
จ้ะ
เด้อ เห็นนรกเป็นจังไรเจ็บปวดบ่ลูก เจ็บปวดปวดร้าวบ่อยากกลับไปบ่อีนางหลานางก็เลยขอกลับมาทางบุญ ทางกุศลกลับขึ้นมาก่อนพอกลับขึ้นมาก่อน ตึกสองชั้นไม่มีขาไม่หักแขนไม่หัก เชื่อไหมลูก
จ้ะ
กลับมาได้ยังไง ดวงจิตวิญญาณเอาไปไม่ได้ ต้องกลับมาช่างท้าวเวสสุวรรณก่อน ต้องมาช่างก่อนจังถือผ่านแดนผ่านด่านไปได้ เราเพิ่งไปเห็นตัวอย่างนรก ห้อนใหม่มาได้กันลูก เป็นพระเวทาย เป็นพระเวทายไฟแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ไปเห็นแบบโอ้อีนางนางย่านไหน ย่านบ่อยากทำความชั่วเลยลูก เห็นหมดทุกอย่าง คนเคยขารั่นปั้นแท่ง ตีปนกัน เป็นผู้ต่อผัวกินเราเมาอยาไม่เมื่อเจ้าลูกเด้อ พวกนี่แหละ พวกทำพระเวทีผีบ่มีอย่าง ตกนรกหมกไปบ่ได้พูดบ่ได้เกิดร้ายกับร้ายกันร้ายชั่วอายุคนแล้วลูกเด้อ กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วลูกเวียนว่ายตายเกิด ผู้รักคนจีดออกไปเลย ไปท่องยมมาโลกเนาะจีดออกไปแล้วเลยที่ร่างบาดสี ไปถึงนรกไปถึงสวรรค์
ไปมาแล้วเด้อพ่อ
สวรรค์เบื้องบน สูงสุดจน
นรกนี่ไปสองเทื่อแล้วพ่อเอ้ย
ตัวละคนนางมาถึงถึงได้ลูกอยากมาถึง
ลูกไปเห็นนรกสองเทื่อแล้วพ่อ
นรกก็ถึง เป็นตาด้านว่าลูก เป็นตาอยากไปดูว่า นรกไม่มีใครต้องการนะลูกเนาะ
เขาเอาหัวย้อนลง แล้วก็หมุนหมุนลงจะผ่ากระเตียวทาน้ำมันเต็มอยู่
มา
พ
ตัวอย่าง
อตายแล้วพ่อไปเป็นผู้คุก
ตัวอย่าง คือเคยพาลูกใส่ร้านอะไรคือ
เห็นหมด
ความเกลียปวดความทรมานนะลูกเด้อ สังขารเข้าตายไปแล้วกับบ่เลย
แต่ว่าผู้
ดวงจิตนั่งนั่ง
มีผู้หนึ่งเขาบอกว่าเอาว่าคนคนนี้ มีเสียงใหญ่ๆบอกว่า อย่าไปแตะต้องตัวเขานะเขามาเที่ยวเฉยๆ
นั่นน่ะครูบางคนเพิ่งก็ให้โอกาสเข้าได้ไปเที่ยวชมนะลูกเนาะ
จ้ะ
เที่ยวชมแดนนรกแดนสวรรค์กลับมาพูดให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นฟัง
เขาก็บ่เชื่อดอก
หายใจมีศีลมีธรรมเขาว่าเชื่อไม่มีใครเชื่อเรื่องจังที่ไม่มีใครเชื่อ
เขาบ่เห็นนำเราเนาะ เขาบ่เห็น เขาว่าเขาบ่เห็น
นอกจาก ประชด ด้วยตัวเอง
จ้ะ
จังที่เชื่อมีคนเชื่อหน่อยที่สุด เรื่องนี้ มันพิสูจน์ไม่ได้ นอกจากตายแค่นั้น ตายไปแล้วไปพิสูจน์ว่าสามารถจะกลับขึ้นมาบอกให้คนใดเนาะ
สิเข้าสวรรค์เขายังบ่ให้เข้า
ยังไม่ถึงเวลาอะไรก็ปรากฏขึ้นไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างขนาดพอเห็นให้เห็นเมืองเกิดอยู่ ยังบ่มีคนเชื่อเลย
จ้ะ
เนาะ บางคนก็ยังบ่เชื่ออยู่
อันที่เขาปลูกบ้านไว้ให้ลูกมันแม่นบ่พ่อ
ถึงเวลาก็ได้ไปลูก
ที่เขาบ้านเขาบ่ให้เข้าเดะ
ถึงเวลา
แต่ว่า
อีหยังก็ตามคำว่าถึงเวลามันบอกบ่ได้
ให้เขาไปเบิ่งบ่ให้เข้า
เบาบ่ได้ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ปรากฏให้เห็น
อันนี้มันเป็นความจริงแม่นบ่พ่อ
เราต้องรอก่อนอายุไขเรายังไม่สิ้นไง เราจะไปได้ยังไง ในเมื่ออายุไขเขายังบ่ถึง
แล้วก็ลูกจะถามพ่ออันนึงที่ว่าลูกฝันไปเห็นนี่ มันมีป่า แล้วบัดนี้ป่ามันบ่มีใบไม้แห้งมันมีแต่ใบไม้เขียวๆแล้วก็มีทางเดินราวๆจัก2 เมตรเลยทางเป็นสีน้ำเงิน บัดนี้ลูกถามว่าอันนี้มันตรงไหนเขาก็บ่ตอบ ทางไปสวรรค์ตรงไหนเขาก็บ่ตอบ
จะตอบได้ยังไง ในเมื่อเรายังไม่ถึงเวลาไป
เขาบ่บอกเขาเลยว่าตรงไหนตรงนั้น
เขาตอบว่าไง
ป่านี่มันแปลว่าตรงไหนพ่อ
ป่าหิมพานต์
บ่
อืม
อันนี้ลูก
แต่ยังไม่ถึงเวลายังไม่ปรากฏขึ้น เราจะบอกสถานที่ไม่ได้
เออ เขาบ่ตอบ เขาบ่เว้านำเราเลย ลูกก็เลยบอกว่า เอ้า บ่เว้าก็บ่เงินตัวกลับบ้านก็ได้ ผู้ข้าก็
จิตมนุษย์ไง
เออ
เราเป็นจิตมนุษย์เขาเป็นจิตเทพไง
พนมมือขึ้นก็ กลับเลย
มาคนละจิต เพราะฉะนั้น
ถามไผไผก็บ่เว้านำ
มันสื่อสารกันไม่ได้เพียงแต่เขาให้ไปเห็นคือ ว่าน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นให้ลูกให้หลานเห็นคือพอผ้าคือผ้าผ่านลง เห็นแต่ว่าเป็นหยังคือบ่อยากเห็นเป็นหยังคือจิตวิปริตเป็นหยังคือจิตอิจฉาริษยาตาร้อนกับนี่ผู้บางคนก็คือดีก็ได้ดีผู้บางคนก็คือชั่วก็ได้ชั่ว ได้แก่เจ้าของนั่นแหละลูกพอกับผ้าคือผ้าถักให้เห็น ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นต้น ให้ลูกหลานได้สักการะบูชาทุกผู้ทุกคนผู้ใดกล่าวมาได้กราบได้ไหว้มาลูกเนาะ
จ้ะ
อันนี้มันอยู่ที่บุญถึงท่าน ที่บังคับคนมาให้หักเข้าผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้ คือบังคับคนมาทางบุญก็เป็นไปบ่ได้
บ่ได้หรอก
อันนี้พอก็เลยให้เป็นจุดศูนย์กลาง
จ้ะ
ให้ลูกหลานดังเบิ่ง ว่าอันใดจริงอันใดเท็จอันใดเฮ็ดอันใดถัก ในเมื่อลูกหลาน มีมกมีใจอยากเฮ็ดอยากทางบุญก็เฮ็ดไปแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ในเมื่อคนคิดไม่ดีทำไม่ดีอคติต่อคนอื่นไม่อยากทำไม่เป็นไร แต่อย่ามาทำร้ายกันนะลูกนะมันบ่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาจังใดถามนะลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างมีบารมีจังใดเกิดมันบ่เฮ็ดอุปโลกอุปทานมาเลย บางคนก็อยากมีม่านอยากเป็นม่านสังคมอยากเป็นม่านทางพุทธศาสนา เห็นเขาเฮ็ดเห็นเขาถางได้กราบได้ไหว้บารมีสูงก็อยากทำได้พุทธศาสนาคนผู้จังผ่านเขาเอิ่นว่า สายม่าน ถูกจักว่า
จ้ะ
ขั้นสายบุญไม่คิดทำร้ายถ้าสายบุญ เห็นเพิ่นบังเกิดขึ้นแล้วอนุโมทนาสาธุบุญ มีแต่อยากร่วมสร้างแค่นั้น เข้าใจไหม
จ้ะ
มันคือเป็นแบบนั้นแล้วลูกเรา
แล้ว เป็นหยังล่ะลูกลูกจั่งค่อยมาเกี่ยวพันกับปู่นี่ มันเป็นแนวใด
หาตัวเองก็ได้นะลูกนะ ไปเกี่ยวพันได้ยังไงถ้าไม่ใช่สายบุญถ้าเป็นสายมารคงไม่ได้เข้ามา
อยู่แล้วก็
ถ้าสายมารก็ถือว่าอะไรเข้ามา
อยากเฮ็ดมาให้พ่ออยากอันนี้นี่ ทุกอย่าง
เคยทำไงลูก เคยทำมา
ทำบายศรีมาเนี่ยนะ
เคยเฮ็ดมามันก็ได้เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะลูก
จะสร้างปางก่อนพู้นบ่พ่อ
ผู้เคยทำได้ศาสนาก็อยากทำได้คือเก่า จิตเขาเป็นอกุศล จิตเขาเป็นม่านมันคือให้ดีไปได้ก็คือเก่าแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
เพียงแต่ว่าเราจะเอาชนะมารได้ไหม อยากเอาชนะจิตใจมารได้บ่ มารอาจจะยอมแพ้พ่ายด้วย
แล้วก็เกี่ยวกับ
อำนาจบารมี
พระเวสสุวรรณเนี่ยคือกันเนี่ยมาเกี่ยวกับลูกเนาะจั่งใดเนาะ เป็นลูกเป็นผู้พานำมาอีก
มันเกี่ยวผูกพันไปเมื่อนางหลักบ่สามารถที่บรรยายได้ทุกตอนหรอก
ก็
มันก็เกี่ยวว่าเป็นท้ายบุญเพิ่นนั่นล่ะ
ดัง ไม่ดัง
มันก็จังไดมาเฮ็ดมาถางมาผูกมาพัน ถามมาคำว่าแม่นท้ายบุญเพิ่น เพิ่นก็บ่สามารถสิดึงสิตองลูกเขามาได้แม่นบ่
จ้ะ
ด้วยท้ายบุญมันเกิดจากใจลูกเอง
จ้ะ
ลูกก็อยากเฮ็ดมา เพราะว่าอดีตชาติเขาเคยคิดมาจังไหนก็คือจังทางนั้น ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งดีก็เลยบังเกิดขึ้น บังเกิดอยู่ที่ใจถึงไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองก็แล้วแต่นะลูกนะ
จ้ะ
มันเกิดจากใจเฮากับมีกำลังใจต่อสู้ไหมมาลูก
จ้ะ
ตายไปเฮาก็ยังเหลือความดีเด้อ ตายไปยังมีคือจ่ารึกไหวแล้วลูกเด้อ ไม่พุทธทำนายคนก็ทำนายมากทำนายทายทัก ลูกร้านต่อไปพระศรีอริยเมตไตรก็จะได้มาบังเกิดขึ้นถึงทุกสมัยมีแต่คนบุญนะลูกนะ สำหรับคนบาปตายหมด เหลือแต่คนบุญเนาะลูกเด้ออีกบ่นานเกินบ่ลูกห่างไปลูก เพื่อที่ได้พบพ่อนอศรีพระอริยเมตไตรลูกเด้อลูกเด้อ
ก็ได้สร้างฮอดสวรรค์ก็ไคแหน่เนาะพ่อเนาะ
คอยเฮ็ดไปลูก
ย้านมันหมดลมก่อนล่ะพ่อเอ้ย
คอยเฮ็ดไปลูกโลภมากลาภจะหายทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดได้ด้วยจิตด้วยใจด้วยการตั้งจิตภาวนา การถือศีลถือธรรม การมีจิตใจเป็นศีลเป็นธรรมหูจักแยกแยะพิจารณาชั่วดีก็คือว่าเป็นบุญบารมีเฮาแล้วลูกเด้อ แต่มาพอพบพอเพิ่นก็ถือว่าบุญร้ายเลยบุญร้ายช้างเงา ทำรับอีร่างบายซื้อมาหาพอมือนี่ พอปวดขาปวดแข้งด้วยทั้งขานเนื้อกายอยากใจอยากมาเต็มร้อย แต่ว่าทั้งขานบ่หัน ขอต่ออายุไขพออีกจักหน่อยสิได้บ่ผาดบาด อายุไขของอีนางหลาบ่ อายุไขของอีนางบ่ายสีเนาะของอีนางบ่ายสีเนาะ
จ้ะ
เอานางบ่ายสีพอติดต่ออายุหัน109 ปีเด้อ
จ้ะ
109 ปีทออีนั่งหลาตั้งแต่ฉากปากกองแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
109 ปี ได้แค่นี้แหละอายุ เกินนี้ไปว่าได้เลย หมดทิ ถ้าเกิน109 ปีหมดทิแล้วลูกเด้อ เข้าใจว่าลูก
จ้ะ
แต่ว่าขั้นรู้ต้อง108 ปีได้ว่าพอว่าได้ ว่าแม่ว่าถูกต้องต้อง109 ปีชอบของอีนั่งหลาพอแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ได้109 ปี109 ปีแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
จำไว้เขียนไว้เขียนอายุใครไว้ เวลาผู้ใดไปได้มาโชว์ให้เขาเบิ่งเนี่ยถึงบอกอายุ ปู่ต่อให้เลย109 ปีว่าจังสีแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
คือได้อายุมันขวัญยืน คือได้อยู่เป็นโฮมโพโฮมไทยให้ลูกให้หลานถือสารต่อไปแล้วลูกเด้อคือได้เฮ็ดได้ถางแดนนรกแดนสวรรค์ให้มั่งแล้ว
สาธุ
เพราะว่าขั้นพอเอาไปก่อนเนี่ยโอ้บ่ท่านบ่ได้ค่ะ ขั้นให้อยู่109 ปีได้ถางแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
109 ปีนี่ถามว่าอีนางบายสีพอให้109 ปี ที่ได้ทางแดนนรกแดนสวรรค์ได้ทาง ได้ทางขั้นพอตัดอายุไปว่าได้ทางนี้
จ้ะ
เอาอายุ109 ปีได้ทางท้าวเวสสุวรรณ
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ทางแดนสวรรค์แดนนรก ทางพญานาคคูก็ได้ทางนะลูกเด้อให้ลูกหลานดูภูมิกินเด่นทุกผู้ทุกคน ให้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทางเด้ออายุอีนั่งบ่ายสี109 ปีจำไว้เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
นั่นล่ะเอ้า บาดนี้ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบาจังไหน
สัตว์น้ำมะพร้าว
บ้า เว้าธรรมะธรรมโมสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมทาราธิสัทธาเทวรุทา รัง อามิจังบ่เทียงมันพันแปรทุกเท่าคำ
หกซะเนาะหกซะเนาะ
อามิจังบ่เพียงแค่ แปรเพียงอยู่บ่
โอ้ยหกเลยอีพ่อเอ้ย
กันนั้นว่าไม่ขี้โห คนเกิดมาแล้วก็เฒ่าเนื้อก็เหี่ยวหนังก็ยาง การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมือ ไผที่หัวมาเมื่อหรือถือต้องเกินเหตุกาที่ทุกบ่แล้วขังคอบ่เบิกบาน
โอ้เสียงดีแต่เนาะ
ทุกครั้งนี้เป็นทุกทรมานทุกอยู่ในสงสาร ที่ไปไทยกาบ่ได้ทิ้งที่หวังเอาไว้บ่คือหวังดอกพ่อแม่ ทิ้งที่เฮาอยากได้มีแวว่าที่ดี มันบ่เป็นคือว่า
โอ้ยเสียงดีเลยอีพ่อข่อย
คือหวังดอกพ่อแม่บ้านหอยมือแค่แพ้ผัดวางพิม
อุ๊ย
ว่าเป่าได้
โอ้ยยอดเลยอีพ่อข่อยนี่
คักบอกคักบอก
คักอยู่ปู่
คักบ่อีพ่อ
คักบอก
คักคัก
ข่อยเสียงดีหลาย
คักบอก
โอ้ยได้ฟังอีพ่อเสียงดี
มาว่าได้ฟังก่อนร่ำมือถือมือทำให้ลูกร้านจดจำใบตายไปเอาน้ำไปบ่ได้จักกระดังมือแต่ความดีเท่านั้นเด้อลูกเด้อให้ลูกร้านทางทะสมบูรณ์ไว้เพื่อบารมีเฮาถือได้เกิดเพื่อพบพุ่มภายหน้าเนาะลูกเนาะอ้าวให้ลูกร้านเจริญเจริญระวังหกเลยเด้อว่าทางว่า109
สาธุ
ปีระวังหกเลยเด้อ ว่าทางอีนั่งราว่าเอาเจริญเจริญพระลูกเนาะ
สา ธุปู่ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ตา ในวันที่8เนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขปู่ในวันที่8นี่ก็สิมี16 924กับ50ค่ะปู่บอกว่า ให้แตงโมเขียนลงไป50ค่ะแต่ปู่ก็ยังว่า51ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะปู่ตาก็ได้ต่ออายุให้คุณแม่บายศรีค่ะ109 ปีค่ะ แต่ว่าสุดท้ายนี่ปู่ก็ฉันน้ำมะพร้าวหกค่ะ ก็คือ ปู่ให้ว่า109ให้ระวังหกแหน่เด้อค่ะพี่น้อง FC เราก็พิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับ109กับ106ค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคหมานร่ำรวย สวัสดีค่ะ